สวัสดีครับ Sakana San นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องน้ำยาทำน้ำใสกันนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายการใช้งานให้ฟังกันนะครับ น้ำยาทำน้ำใสนะครับ ก็สมชื่อนะครับ ก็คือทำให้น้ำใสนะครับ อย่างตู้นี้คือตู้ที่ผมรื้อในคลิปก่อนนะครับ ตู้ดัตนะครับ ที่ผมรื้อแล้วก็ปักทันทีนะครับ มันก็จะมีความมัวๆของน้ำนะครับ เพราะเรารื้อต้นไม้ขึ้นมานะครับ บางทีก็อาจจะมีฝุ่นมีอะไรบ้างเล็กน้อยนะครับ ขึ้นมานะครับ เราก็จะใช้น้ำยาทำน้ำใสในกรณีเหล่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำยี่ห้อของน้ำยาทำน้ำใสให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ อันนี้นะครับ 2 ยี่ห้อในมือนี้ก็คือ ASU Cloudy Treatment นะครับ กับ APK Clear Plus นะครับ ก็มีอีก 2 ยี่ห้อที่จะแนะนำเหมือนกันนะครับ ก็คือ ADA Clear Water แล้วก็ Clear Express นะครับ โดย Clear Express นะครับกับ APK Clear Plus นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยเรานะครับ ส่วนผลิตภัณฑ์ ASU Cloudy Treatment กับ ADA Clear Water ก็เป็นผลิตภัณฑ์นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ ซึ่งก็สามารถใช้งานได้ดีทั้ง 4 ยี่ห้อเลยนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ การจะเลือกใช้ยี่ห้อไหนนะครับ ก็แล้วแต่กำลังและความศรัทธาของแต่ละท่านนะครับ แต่ทั้ง 4 ยี่ห้อก็มีความน่าเชื่อถือ สามารถใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้ของ ASU Cloudy Treatment แล้วกันนะครับ อัตราส่วนการใช้สำหรับตู้ 24 นิ้วนะครับ ก็คือ 6 มิลลิลิตรนะครับ การตวงของ ASU ก็คือใช้ฝาในนะครับ มันจะมี ฝาเกลียวข้างในนะครับ ก็เทลงไปเต็มนะครับ ก็คือ 5 มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็จะมีเส้น ขีดขีดขีดอยู่นะครับ เส้นหนึ่งก็คือ 1 มิลนะครับ ก็อย่างที่ผมเทลงไปเลยนี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็รอสักพักนะครับ แล้วเดี๋ยวน้ำยานะครับ มันก็จะไปจับตะกอนฝุ่นลงไปนะครับ น้ำมันก็จะใสขึ้นนะครับ ส่วนยี่ห้ออื่นๆนะครับ ก็จะมีวิธีการใช้อยู่ข้างขวดนะครับ ก็ใช้ตามโดสที่ผู้ผลิตเขากำหนดมานะครับ ส่วนยี่ห้ออื่นเขาจะเป็นแบบปั๊มเนาะ ของ ASU มันจะเป็นฝาแบบเทนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกท่านจะเลือกใช้นะครับ ว่าอยากใช้แบบไหน ก็แล้วแต่ทุกท่านจะเลือกเลยนะครับ สะดวกอันไหนก็ใช้อันนั้นนะครับ กรณีไหนบ้างที่เราใช้น้ำยาทำน้ำใสนะครับ กรณีที่1เลยนะครับ ก็คือเหมือนผม รื้อตู้แล้วเราจะจัดใหม่ พอเราจัดใหม่เสร็จปุ๊บ ตู้มันนัวๆ น้ำมัวๆอย่างที่เห็นนี่นะครับ แล้วก็ใส่มันก็จะช่วยทำให้น้ำมันใสเร็วขึ้นนะครับ เวลาที่เรารื้อตู้ รื้อต้นไม้ออกแล้วเราจะเปลี่ยนพันไม้น้ำ ย้ายตำแหน่งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มันก็จะไปจับตะกอนให้ตกลงเร็วขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวกองนอกเขาก็จะดูดให้เรานะครับ กรณีที่2นะครับที่ใช้กันเยอะก็คืองานประกวดตู้ไม้น้ำนะครับ งานประกวดตู้ไม้น้ำของเรา ที่ต้องยกตู้ไปประกวดที่งานนะครับ ก็การยกตู้ไปเนี่ยเราต้องลดน้ำออกหมดเนาะ แล้วก็ระหว่างขับรถไปนะครับ ถนนก็อาจจะไม่ได้เรียบตลอดทาง น้ำที่เหลือนิดๆหน่อยๆเงี้ยมันก็มีกระเฉาะ มันก็มีดินกลิ้งไปกลิ้งมาบ้าง ถ้าเป็นตู้ที่แบบต้นไม้อาจจะ ยึดหน้าดินไม่หมดอะไรเงี้ย ตรงส่วนที่ไม่ใช่ไม้หน้า เป็นพวกไม้ข้อข้างหลัง ไม้หลังอะไรเงี้ย มันก็จะมีดินอยู่เนาะ บางทีดินมันก็ กลิ้งไปกลิ้งมาเนาะ บางทีก็มีฝุ่นออกมาเนาะ พอน้ำมันกระชอกไปกระชอกมาถนนมันไม่ได้เรียบหมดเนาะ ก็อาจจะมีฝุ่น คุ้งออกมาอะไรงี้นิดหน่อยนะครับ เราพอเวลาเราเติมน้ำในงานเสร็จปุ๊บ น้ำอาจจะไม่ใสทันทีนะครับ เราเปลี่ยนน้ำไปแล้วก็อาจยังใสไม่สุด เราก็ใส่พวกน้ำยาทำน้ำใสพวกนี้ช่วยนะครับ แล้วก็อีกกรณีนะครับ ก็ตู้ประกวดอีกนั่นแหละ มันฮิตเมื่อ 2-3 ปีก่อนเนาะไอ้ตู้น้ำตกทรายอะครับ ที่จะต้องเอาทรายขาวมาแล้วก็ทำ airlift ให้ทรายมันตกออกมานะครับ จากร่องหินร่องไม้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ตู้มันก็จะขุ่นกว่าตู้ไม้น้ำปกติเนาะเพราะว่ามันมีพวกทรายละเอียดนะครับ บางทีล้างยังไงฝุ่นตะกอนอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้หมดนะไอ้พวกทรายละเอียดเนี่ยเราก็ใช้ไอ้พวกน้ำยาทำน้ำใสพวกนี้นะครับ ช่วยนะครับ ตู้มันก็จะใสขึ้นนะครับ จะใสมากกว่าเวลาที่เราไม่ได้ใส่นะครับ เพราะพวกตะกอนอะไรในพวกทรายขาวเนี่ย บางทีมันล้างยากเนาะแล้วเรายิ่งมาปั๊มให้มันวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ย มันก็มีโอกาสคลุ้งมากกว่าตู้ปกตินะครับ ก็พวกน้ำยาทำน้ำใสก็ช่วยอีกเยอะเลยนะครับ กรณีสุดท้ายนะครับ กรณีที่แบกบูมหรือว่าเกิดตะไคร่น้ำเขียวนะครับ มันอาจจะเป็นการช่วยแก้ปัญหาในปลายเหตุนะครับ ที่ไปช่วยจับตะกอนอะไรพวกนี้ที่มันลอยอยู่เนี่ยในน้ำนะฮะ มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าผมไม่รับประกันว่ามันจะหาย 100% นะครับ คือเราก็ต้องไปดูต้นเหตุที่ทำให้เกิดแบกบูมแล้วก็เกิดตะไคร่น้ำเขียวนะครับ ถ้าเราไม่จัดการต้นเหตุให้มันหาย มันก็จะไม่หายนะครับ พวกน้ำยาทำน้ำใสมันก็ช่วยแก้ปัญหาให้แค่ชั่วคราวนะครับ ก็ไม่ได้ช่วยไปตลอด ก็ต้องหาสาเหตุให้เจออย่างที่บอกไปนะครับ ก็พยายามนึกดูว่า มีของเสียในตู้เยอะหรือเปล่า หรือว่าเราไปใส่อะไรที่ทำให้จุลินทรีย์ในกองมันตายอะไรเงี้ย เราก็ต้องมานั่งคิดดูว่าทบทวนตัวเองว่าที่ผ่านมาเราทำอะไรลงไปบ้างนะครับ ค่อยๆลำดับสิ่งที่เราทำกับตู้ลงไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะหาสาเหตุมันเจอเองนะครับ ค่อยๆคิด ค่อยๆวิเคราะห์นะครับ ค่อยๆใช้สมาธิใช้สตินะครับ อย่าเพิ่งลน อย่าเพิ่งอะไรนะครับ เพราะบางทีการที่เราลนนะครับ แล้วเราก็ใส่นู่นใส่นี่ใส่ ไปเต็มไปหมดเนี่ย มันทำให้ปัญหาเนี่ยเกิดอาการหนักเข้าไปอีกนะฮะ เพราะว่าเหมือนเชือกมันพันปมอยู่ปมเดียวแล้วอ่ะ เราก็เอาเชือกไปพันให้มันเป็นปมปมหนักเข้าไปอีกนะฮะ ค่อยๆใจเย็นๆนะครับ อย่าเพิ่งรีบทำอะไร ค่อยๆคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น เกิดจากอะไร นึกๆให้ดีนะครับ มันก็จะไม่ยุ่งยากมากไปนะครับ คำแนะนำในการใช้น้ำยาทำน้ำใสนะครับ ก็ควรปฏิบัติตาม ที่ผู้ผลิตเขาแนะนำมาอย่างเคร่งครัดนะครับ เพราะว่าการใช้มากเกินความจำเป็นนะครับ มันจะมีผลกระทบกับสิ่งมีชีวิตในตู้นะครับ เช่นพวกปลาพวกกุ้งนะครับ พวกหอยนะครับ ก็ใช้ตามที่เขากำหนดนะครับ อย่าไปใช้เกิน ไม่ใช่ว่ายิ่งใช้แล้วยิ่งดีนะครับ ในกรณีแบบที่อยากใช้เยอะอะไรเงี้ย ที่แบบที่ผมเคย เอาให้เพื่อนใช้นะครับ ก็คือไอ้กรณีน้ำตกทรายอย่างที่บอกอะ ก็คือใส่ไปแล้ว แล้วน้ำมันเริ่มใสอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนเขาอยากใส่เพิ่มใช่ไหม เขาก็ไปเปลี่ยนน้ำออก แล้วก็ใส่เพิ่มอะไรเงี้ย อันเนี้ยยังโอเค แต่ว่าถ้าปกติแบบตู้ธรรมดาเงี้ย น้ำมันขุ่นจากที่เรารื้อตู้หรือว่า เราถอนต้นไม้ออกมาอย่างเงี้ย เราก็ใส่ไม่ต้องเยอะ ตามที่เขากำหนดพอนะครับ ไม่ต้องไปทำแบบไอ้ตู้น้ำตกทรายแบบที่ผมให้เพื่อนใช้นะฮะ เพราะอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงที่ผมเคยผ่านมานะฮะ จากงานประกวดอะไรต่างๆนะฮะ บางทีเราก็มีของอะไรเงี้ยเราก็ให้หยิบยืมกันนะฮะ มีน้ำใจนะฮะ คนวงการไม้น้ำไทยที่ไปประกวดเนี่ยส่วนมากมีน้ำใจกันทุกคนนะฮะ เจอกันในงานก็ทักทายสวัสดีกันนะฮะ ใครขาดใครเหลืออะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาเสมอนะฮะ เป็นความอบอุ่นของวงการไม้น้ำประเทศไทยนะครับ คลิปเกี่ยวกับน้ำยาทำน้ำใสในวันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าทุกท่านจะเอาน้ำยาทำน้ำใสไปใช้ให้ถูกกรณี ถูกวิธี แล้วก็ถูกต้องตามที่ผู้ผลิตกำหนดนะครับ ไม่งั้นมันก็จะมีผลกระทบนะครับ ตอนนี้น้ำในตู้ก็เริ่มใสขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับ ก็อีกสักชั่วโมงก็น่าจะใสปริ้งนะฮะ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ